ส่วนเด็กน้อยสองคนที่ใจจ้า แบ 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 เอ้า เฮ้ย ไปไหน ร้องเข้าไปข้างในละ จุ๊จุ๊จุ๊ไปละ เออ แอบยาย แอบยายจ๋าแล้ว <laughs> ช่วยเก็บของเล่นพวกเจ้าเบิ่ง เบิ่งของสระไปแล้วเด้ ไปในห้องเด้ เพิ่นสิไปสระในห้องเด้ เพิ่นพวกเจ้าเบิ่ง เปลี่ยนหม่องสระเด้เพิ่น มาแล้ว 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 เฮ้ย อะไรล่ะลูก อะไรคะ
บ้าบ้า
เออ บ้าบ้า มาแล้ว เอา เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวอะไรทาหน้านี่ อย่าบอกว่าเป็นลิปสติกมาใส่เนี่ย ทาหน้าเจ้าของกัน ฮะ นี่ ลิปสติกไปแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วเหรอ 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 โอ้ น้อยเนาะ เด็กน้อยเอ้ย เด็กน้อย เด็กน้อย <laughs> แมม ขอบคุณค่ะ ยายทาปากเนี่ย คิงๆ เลยได้มื้อนี้ สวัสดีเต้าแฝด แล้วเขาเล่นนำกัน เขาเล่นดีเด้ เด็กน้อยสองคน ลืมรูดซิป ลืมรูดซิป โอ้โห โอละนาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ สิเอารักแท้ของแม่